บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ทุกยามเช้าอย่าลืมทำสามสิ่งนี้ อันนี้สามสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้เราไม่ลืมทำผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะทำบางข้อหรือว่าทุกข้อแล้ว แต่ว่าให้เราเตือนตัวเองเสมอว่าสามสิ่งนี้ยามเช้าเนี่ยเราอย่าพลาดทำ อย่างแรกเลยก็คือ การดุอา ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้เรามีชีวิตที่ให้เรามีอาหารการกินที่ให้เรามีโอกาสที่จะทำความดีหรืออยู่บนโลกนี้อีกวันหนึ่งอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอะฮยานาบะดะมามาตะนาวะอะลัยฮินนุชูรอันนี้ดุอาตื่นนอนขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่ให้เรามีชีวิตหลังจากที่ให้เราตายแล้ว แล้วก็ยังพระองค์คือการกลับไปอันนี้คืออย่างแรกที่เราจำเป็นต้องไม่ลืมขอบคุณในความโปรดปรานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้ว่าจะเป็นความโปรดปรานที่เราได้รับจนเคยชินก็ตามแต่เราจะลืมความโปรดปรานเหล่านี้ไม่ได้และดูอาอื่นๆยามเช้าเช่นเดียวกันข้อที่สองก็คืออย่าลืมละหมาดละหมาดซุบฮีละหมาดฟะญัรซึ่งหลายคนอาจจะมองเฮ้ยมันเป็นเรื่องเบสิกพื้นฐานหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าคำว่าอย่าลืมละหมาดในที่นี้คือตัวเราเอง ละหมาดแบบมีคุณภาพและรวมถึงปลุกลูกๆขึ้นมาละหมาดด้วยบางคนเกรงใจโดยเฉพาะช่วงที่หยุดเรียนเนี่ยก็ไม่อยากจะปลุกลูกมาละหมาดดังนั้นช่วงเช้าแบบนี้อย่าลืมละหมาดซุบฮีเป็นขาดเพราะละหมาดซุบฮีมันเป็นเหมือนกับ อะไรอ่ะการเริ่มต้น เอาสิ่งที่ดีงามที่สุดของวันเนี่ยเราก็เริ่มต้นในกับสิ่งนั้นละหมาดสุนัตก่อนซุบฮีท่านนบีบอกว่าดีกว่าดุนยาและสิ่งที่อยู่ในมัน และไหนเลยจะ การละหมาดฟัรดูซุบฮีมันย่อมประเสริฐกว่านั้นและอันที่สามสุดท้ายก็คือ ให้ทำในยามเช้าหลังจากละหมาดดุอาอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมครับทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์มากที่สุดในช่วง ช่วงเช้าช่วงเช้านี้ผมจะให้นิยามก็หลังซุบฮีเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงเวลา เวลาเที่ยงเวลาละหมาดซูรี อันนี้ให้เราเลือกทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์มากๆส่วนสิ่งที่มันอาจจะไม่ค่อยเป็นประโยชน์เท่าไหร่ก็ไปทำหรือว่ามันเป็นประโยชน์น้อยลงอะ อะไรที่ต้องทำใช้สติปัญญาใช้ความคิดใช้พลังกะพลังสมองเนี่ยมากๆใช้ฝีมือดีๆเนี่ยยามเช้าเนี่ยดีที่สุดอันนี้มันเป็นสิ่งที่คนประสบความสำเร็จเขาทำในยามเช้าแล้วก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ดูอาในภาพรวมอัลลอฮุมะบาริกลิอุมมะตีฟีบุกุริฮา ให้ความจำเริญเกิดขึ้นในช่วงยามเช้านี่คือสามข้อที่ผมอยากจะแชร์ให้เราเป็นการเตือนกันไม่ลืมทำสามสิ่งในยามเช้าครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
แม่ขอถ่ายคลิปด้วย